เรื่องการขู่วางระเบิด ฟังดูเป็นเรื่องที่น่ากลัว แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเรามีการเตรียมตัวที่ดี ความกลัวและความไม่แน่นอนนี่แหละครับ จะกลายเป็นแผนรับมือที่ชัดเจนและทำได้จริง วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนสำคัญในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีโทรศัพท์แบบนี้โทรเข้ามา สิ่งแรกที่หลายคนรู้สึกคงจะเป็นความตื่นตระหนก แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่จะช่วยให้เราผ่านไปได้ ไม่ใช่การแพนิคครับ แต่คือการมีแผนที่ดีต่างหาก การเตรียมตัวให้พร้อมนี่แหละครับ คืออาวุธที่ดีที่สุดของเราเลย เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย กฎข้อแรกสุดที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือ ไม่ว่าภัยคุกคามจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม เราต้องมองว่ามันเป็นเรื่องจริงจังเสมอ ไม่มีการมองข้ามเด็ดขาดครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการขู่วางระเบิดต้องมาทางโทรศัพท์เท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วมันมาได้หลายทางมากเลยครับ อาจจะเป็นพัสดุแปลก ๆ ที่ส่งมา อีเมล ข้อความหรือโพสต์ในโซเชียลมีเดียก็มี หรือบางทีอาจจะง่ายกว่านั้นอีก คือเป็นแค่กระดาษโน้ต หรือข้อความที่เขียนไว้บนกำแพง ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ทั้งนั้นครับ พอเห็นว่ามันมาได้หลายรูปแบบขนาดนี้ การเตรียมตัวเลยกลายเป็นเรื่องสำคัญสุด ๆ ไปเลยครับ เพราะอะไรเนอะเหรอครับ เพราะการวางแผนที่ดีเนี่ย มันจะช่วยลดความโกลาหล ช่วยให้เราประเมินสถานการณ์ได้ดีขึ้น และสุดท้ายแล้วก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง โอเค รู้ปัญหาแล้ว ทีนี้มาดูวิธีป้องกันกันบ้าง นี่คือสิ่งที่เราลงมือทำได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เลย เพื่อลดความเสี่ยงก่อนที่อะไรๆมันจะเกิดขึ้นจริง มันมีหลายอย่างที่เราทำได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องการควบคุมคนเข้าออกอาคาร เรื่องกุญแจ master ก็ต้องจัดการให้รัดกุม พัสดุทุกชิ้นที่ส่งเข้ามาก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ทางหนีไฟทางออกต่างๆ ต้องโล่งตลอดเวลา ห้ามมีอะไรไปขวาง รวมถึงการติดตั้งไฟฉุกเฉิน แล้วก็กล้องวงจรปิด ทั้งหมดนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ นอกจากเรื่องของสถานที่แล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แผนรับมือที่เป็นระบบครับ เรื่องคนนี่แหละครับสำคัญ ต้องมีเลยคือ ใครคือคนตัดสินใจหลัก ต้องมีทีมสำหรับอพยพ และทีมค้นหาโดยเฉพาะ แล้วก็list เบอร์ฉุกเฉินต่างๆ ที่สำคัญคือต้องกำหนดเส้นทางหนีภัยกับจุดรวมพลให้ชัดเจน และสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนต้องมีติดตัวไว้เลยก็คือ checklist สำหรับรับมือการขู่วางระเบิดครับ พอมีครบทุกอย่างนี้ แผนของเราก็จะใช้งานได้จริงทันที โอเค เราเตรียมตัวกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะ เราจะรับมือกับมันยังไง มาดูกันครับ ถ้าการข่มขู่มาทางโทรศัพท์ มีกฎเหล็กข้อเดียวที่ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ คือ ห้ามวางสายเด็ดขาด ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้ามวางสายเด็ดขาด แม้ว่าปลายสายจะตัดไปแล้วก็ตาม เพราะการเปิดสายทิ้งไว้เนี่ยแหละครับ จะเป็นประโยชน์อย่างมากกับการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ ในขณะที่ยังไม่วางสาย พยายามตั้งสติแล้วถามคำถามเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดครับ มันคือข้อมูลที่อาจจะช่วยชีวิตคนได้เลยนะ ระเบิดอยู่ไหน จะระเบิดเมื่อไหร่ หน้าตาเป็นยังไง ใครเป็นคนวาง แล้วทำไปทำไม ถ้าเป็นไปได้ถามชื่อเขาด้วย ทุกคำตอบมีค่ามากครับ ทีนี้มาดูความแตกต่างระหว่างการรับมือทางโทรศัพท์กับทางข้อความกันหน่อย ถ้าเป็นโทรศัพท์ อย่างที่บอกไปครับ คือเปิดสายทิ้งไว้ แล้วหาโทรศัพท์เครื่องอื่นโทรแจ้ง 191 แต่ถ้าภัยคุกคามมาทางอีเมลหรือข้อความ สิ่งที่ต้องทำก็คือ อย่าเพิ่งปิดมันครับ เปิดข้อความนั้นค้างไว้เลย แล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอหรือปริ้นออกมาเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ เอาละครับ นั่นคือเรื่องของการข่มขู่จากทางไกล แต่ถ้าเราไปเจอวัตถุต้องสงสัยเข้ากับตัวเองล่ะ เราจะทำยังไง เห็นกระเป๋าแบบนี้วางทิ้งไว้ คำถามคือ มันเป็นแค่ของที่คนลืมไว้ หรือเป็นวัตถุต้องสงสัยกันแน่ ความแตกต่างตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นแค่กระเป๋าธรรมดา หรืออาจจะเป็นภัยคุกคามร้ายแรงก็ได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง มาหาคำตอบกันครับ ตามนิยามทางการเลยนะครับ วัตถุต้องสงสัยก็คือของอะไรก็ตามที่เรามีเหตุผลให้เชื่อได้ว่า ข้างในมันอาจจะมีระเบิดหรือของอันตรายอยู่ ซึ่งเรื่องแบบนี้เราตัดสินใจเองไม่ได้นะครับ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหรือหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดเป็นคนเข้ามาดูเท่านั้น
มีหลักการจำง่ายๆครับ เรียกว่า HOT H ก็คือ hidden หรือมันถูกเอาไปซ่อนไว้ในที่แปลกๆ O คือ obviously suspicious คือดูแล้วน่าสงสัยแบบชัดๆเลย อาจจะมีสายไฟโผล่ออกมา หรือมีกลิ่นแปลกๆ และ T คือ not typical คือมันเป็นของที่ไม่ควรจะมาอยู่ตรงนั้น เป็นของที่ดูผิดที่ผิดทางนั่นเองครับ
แล้วถ้าเจอของที่เข้าข่าย HOT เมื่อกี้นี้ สิ่งที่ต้องทำคือ อย่าทำอะไรเลยครับ ย้ำนะครับ ห้ามแตะต้อง ห้ามเคลื่อนย้ายเด็ดขาด แค่อยู่ให้ห่างแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงเวลาที่ตัดสินใจยากที่สุด คือ เราจะอพยพกันดีไหม หลายคนอาจจะคิดว่าต้องอพยพทันที แต่เดี๋ยวก่อนครับ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกเสมอไป ใช่แล้วครับ การมีคนขู่วางระเบิด ไม่ได้เท่ากับว่าเราต้องอพยพทันทีเสมอไป นี่เป็นเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดกันเยอะเลย จริงๆ แล้วทุกเคสต้องมีการประเมินความเสี่ยงกันก่อนครับ ต้องใช้ความใจเย็นและดูข้อมูลอย่างเป็นระบบ ภาพนี้อาจจะดูยุ่งๆหน่อยนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่เจ้าหน้าที่และผู้มีอำนาจตัดสินใจ ใช้ในการประเมินสถานการณ์เลยครับ เขาจะใช้ตารางนี้แหละครับในการวิเคราะห์ว่าภัยคุกคามที่เจอเนี่ยมันมีความเสี่ยงระดับไหน เพื่อที่จะได้ตัดสินใจถูกว่าจะทำอะไรกันต่อไป มาดูกันทีละขั้นนะครับ ระดับความเสี่ยงต่ำก็จะแบบเป็นคำขู่ลอยๆ ไม่เจาะจงอะไรเลย ส่วนระดับกลางก็จะดูมีความเป็นไปได้มากขึ้น มีการวางแผนมาบ้าง แต่ถ้าเป็นความเสี่ยงสูง อันนี้จะมาแบบเฉพาะเจาะจงเลยครับ เช่น บอกชัดๆเลยว่าระเบิดอยู่ไหน หน้าตาเป็นยังไง จะระเบิดกี่โมง แบบนี้คือต้องรีบดำเนินการขั้นสูงสุดเลยครับ และถ้าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจคือต้องอพยพจำหลักการสำคัญ 2 อย่างนี้ไว้เลยครับ คือระยะห่างและที่กำบัง ยิ่งเราอยู่ห่างและมีที่กำบังที่ดีเท่าไหร่ โอกาสบาดเจ็บก็จะน้อยลงเท่านั้น นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องซ้อมแผนหนีภัยกัน สุดท้ายแล้วทุกอย่างที่เราคุยกันมา สามารถสรุปได้ด้วยประโยคนี้เลยครับ ด้วยการวางแผนล่วงหน้า และการฝึกซ้อม ทั้งพนักงานและผู้มีอำนาจตัดสินใจ จะสามารถลดความตื่นตระหนก และรับมือกับภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว มันคือการเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความพร้อมนั่นเองครับ ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้คิดกันนะครับ แผนรับมือเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ เรารู้จักแผนนั้นดีแค่ไหน ลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับ เพราะความปลอดภัยเริ่มต้นที่ความใส่ใจของเราทุกคน